เฮ้ยตี้
นะ
หานมหวานกินกันดีกว่า
เอออยากกินนมหวานกันพี่
อิ่มข้าวมากเลยเมื่อกี้
กินอะไรดี
นี่ในเนี้ยมีของกินเต็มเลย
นี่เลย
มียูฮูหวานเย็นเหียอย่างหาดาวเลยเหรอ
ไก่ย่างห้าดาว นี่ป่ะชื่อ
นี่มีชาด้วยนี่ดีกว่า
อะไรอ่ะ
Camping Crape เคฟเนยสดกรอบยันตูด
มันจะกรอบยันตูด เดี๋ยวพี่
เปรี้ยวไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะสวัสดีคัะ
สวัสดีคร บ่
เปรี้ยวเลย
ผมอยากกินกิน
อ๋อจำได้แล้วเพจที่ถ่ายไปใช่ไหมคะขอบคุณมากเลยนะ
<laughs>
นี่ดีกว่าพี่ผมจะกินนี่ น่าจะเป็นเมนูแนะนำโตเกียว
ค่ะทาโกยากิไหมคะ หรือไม่ก็โตเกียว
เอาโตเกียวครับ
ได้ค่ะ
อ่าโตเกียว
ปกติเป็นโตเกียวเคฟเหรอ
มาดูดิ นี่ไงโตเกียวเคฟไม่ใช่เหรอ นี่ไงพี่มาดูดิ มีหน้าให้เลือกเยอะมาก
ปกติพี่มาพี่จะกินหมูหยองพริกเผาแล้วก็โตเกียวเคฟ ล่าสุดพี่เขาแนะนำ
อะไรนะ
เอ่อ คอนเฟก แต่วันนี้พี่จะกินพริกเผาหมูหยอง
พริกเผาหมูหยอง
ใช่
ใช่ดู เดี๋ยวมีที่นั่งด้วยเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มีที่นั่งด้วยดีดี
สมชื่อ เคฟ มีที่นั่งแคมปิ้งด้วยนั่งชิวๆ เดี๋ยวเรา มาดู อ่า หอมนะ
เมื่อก่อนร้านพี่ก็เป็นรถเข็นนะ
เหรอ
พี่เคยเข้าไปดูรูปร้านพี่เขาอยู่
รถกระบะ
ใช่แล้วก็บะ เนี่ยเขาจอดอยู่ตรงเนี้ย
รถกระบะแล้วก็มาบิ๊กซี แล้วก็มาตรงนี้
โคตรเจ๋งอะ กี่ปีแล้วครับ
สี่ปีได้มั้งสี่ปีแล้วพี่แบงค์เนาะ ช่วงโควิดพอดีอะค่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นที่ขายบนรถกระบะโควิดหนักๆเลยอะ
สี่ปีอ่ะพี่
สี่ปีห้าปีแล้วค่ะ
โอ้โห จนมันเป็นร้านอ่ะ สุดยอด
นี่ต้องเขียนก่อนว่าสาขาหนึ่ง เฮ้ยต้องต้องเขียนว่าสาขาสาม
มีสาขาเดียวอะค่ะ
หนึ่งหนึ่งกับสองเดี๋ยวตามมา
ทำกันอยู่สองคน
<laughs> เอาสามไปก่อนพี่เอาเรื่องเอาชัย
นี่ตีสั่งไง
นี่สั่ง โตเกียวเคฟเพราะว่า มันได้ feel เหมือนตอนตอนสมัยเด็กเป็นเด็กอะพี่ที่เขาขายหน้าโรงเรียน
นี่ร้านเขาอยู่
อยู่ตรงนี้
ถ้าเรามาจากแยก แยกนู้นแยกติวานนท์ใช่ป่ะถ้ามาจากวงสว่างตรงมา
แยกติวานนท์ ได้ตรงมาเรื่อยๆเจอเซเว่น
ก็จะเจอเซเว่น ตรงนี้เขาเรียกประชาราษฎร์ ลาดลาดสาม เราเจอเซเว่นก่อนแล้วก็ร้านเขาอยู่ตรง ที่มีช็อปคล้ายๆเซเว่นมีข้างๆเต็มไปหมดเลย ร้านพี่เขาเปิดสี่โมงเย็น
สี่โมงเย็น
ปิดสี่ทุ่ม
ปิดสี่ทุ่ม
ใช่ไหมครับสี่โมงเย็นปิดสี่ทุ่มใช่ไหมครับ
มาสี่ทุ่มครับผม
เปิดทุกวันเลยพี่
ทุกวันครับ
เปิดทุกวัน
จนกว่าจะขี้เกียจนะ
จนกว่าจะขี้เกียจวันไหนขี้เกียจแสดงว่าปิด
เราจะหยุดใจ
โอเค แสดงว่าวันนี้เราพี่เขาไม่ขี้เกียจ
ไม่ร้อนเงิน
เรา อากาศก็ร้อนเงินก็ร้อน
แต่พี่มาพี่ได้กินตลอด
อ่า
เหนื่อยมาก็จะเปิดไม่ค่อยปิดหรอก
แบบไหนจ๊ะ วันหลังก็มาลองทาโกยากินะคะอร่อยมาก
โอ้มีทาโยมีทาโกยากิด้วย
วันนี้กินที่โตเกียว
เดี๋ยวคุยฟัง ที่ร้านมีน้ำ ให้ดื่มฟรีด้วยนะครับ
ตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำใบเตย ใช่ป่ะ
ใช่น้ำใบเตยอร่อย ชน ผมสั่งน้ำใบเตยอย่างเดียวได้ไหม <laughs> นี่ไง เมนูมีเยอะมาก ราคาแป้งสามสิบ แป้งกรอบแป้งนิ่มเลือกได้ด้วยนะว่าจะเอาแป้งกรอบหรือแป้งนิ่ม
ใช่
เมนูหวานบวกสิบบาท พวกเม็ดมะม่วงแอลมอนด์บวกสิบห้าบาทครับซอสฟรี หมูมีปูอัดไส้กรอกไส้กรอกแฮมไข่ไก่ผักโขมสาหร่ายแห้ง เยอะๆต้องมาลองครับ ต้องมาลอง นี่ อันนี้ recommend ได้แล้วครับสำหรับของผมเมนูก็คือโตเกียวเคฟเป็นไง ไส้ทะลักเยอะมาก มีไส้กรอก หมูสับ ไข่ไก่ไข่ไก่เนี่ยเขาเอาไข่ไก่ตัวแม่มานะครับตัวผู้ไม่เอาเพราะตัวแม่มันได้เยอะกว่าไม่เกี่ยว
ที่นี่วัตถุดิบเขาจะเป็นเป็นไก่หมดเลยนะไม่มีหมู
นะครับ ฮะ
เป็นไก่หมดเลยไส้กรอกก็เป็นไส้กรอกไก่
อ้าวเหรอ
ใช่ที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่หมูสับนะเป็นไก่สับ
โทษตัวนี้คือ อ๋อเป็นไก่สับ
เป็นไก่ไก่สับปรุงรส
อ๋อ ตัวไส้กรอกก็เป็นไส้กรอกไก่
ใช่ ที่เขาใช้วัตถุดิบที่เป็นไก่หมด
อ๋อเหมาะสำหรับนักกล้ามนะที่ชอบกินไก่นะครับ
คนที่เป็นอิสลามก็ทานได้
อ่ะอิสลามก็ทานได้เออใช่
เท่ากับทานได้หมด
ทานได้หมดทุก เชื้อชาตินะครับอันนี้แนะนำเลยดูขนาด อันนี้หกสิบห้าบาท นะครับห้าบาท อืม เดี๋ยวชิมก่อน ว่ากรอบไหมดูดิ โอ้ยได้ยินเสียงไหม อืม ได้ยินเสียงปะ กรอบจริง อืม นุ่ม ละมุน มีกลิ่นหอมของ เนยด้วย ต้องมาลองกันนะจ๊ะ Camping Crape ใกล้แค่นี้เองมากันด้วยนะทุกคน ผมคุณสั่งอะไรมา
อืมพริกเผาไก่หยองค่ะพี่
อืมเป็นแบบไหนอะ ตัวตัวแป้งเป็นแบบไหนเอ่ย
มันแบบนิ่มค่ะ
แบบนิ่มนะ ผมแบบแข็ง ดูดิกินตั้งนานแล้วไส้ยังไม่หมดเลยเนี่ย
อืม
ดูดิ เออเดี๋ยวรอบหน้าลองสั่งแบบแป้งนิ่มบ้างดีกว่า อันนี้ยังไม่หมดเลยครับ ไส้เยอะมาก ดู
ชื่อร้านพี่ชื่ออะไรนะ
Camping Crape มีที่นั่งแคมปิ้งให้ด้วย
เคฟเนยสด
เครปเลยสดกรอบยันตูด สั่งโทรโทรแล้วสั่งได้เลย
เขาไม่มีไปส่งโทรแล้วสั่งเลยโทรมาถามเขาว่าเปิดหรือเปล่า
อ่าสั่งไงสั่งสั่งแล้วก็มารับ
<laughs> ถูกอ๋อสั่งแล้วมารับได้ได้
สั่งแล้วมารับอ่า สั่งแล้วมารับ
พี่เขาเปิดสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
สี่โมงเย็นสี่ทุ่มเปิดทุกวันหยุดวันที่ขี้เกียจ
เออใช่
ใช่ถ้าถ้าวันไหนขี้เกียจแสดงว่าวันนั้นหยุด
อืม
นะครับต้องลองติดตามดู
วันนี้เป็นไงบ้างครับเคฟ
อดี อร่อยครับ อดีถ้าไม่ดีจริงเราไม่มาอย่าลืม ก็อย่าลืมมาติดตาม รีวิวเรานะครับว่า จะอร่อยอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าลองมากินดูนะ
แล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อ
ครั้งต่อไปจะไปที่ไหนกันต่อเดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ตามวันนี้แล้วเจอกันจ้าบาย